นานมาแล้วที่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญได้พร่ำสอนศิษยานุศิษย์มากมายให้ได้รู้จักกับธรรมอันแท้ ท่านสอนให้เราฝึกปฏิบัติโดยมีตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ท่านสอนให้เราสร้างพระขึ้นในใจตัว ธรรมทั้งหลายที่ท่านได้พร่ำสอนเอาไว้ยังคงหยั่งรากลึกลงในใจของพวกเราประดุจกับท่านได้ฝากเมล็ดธรรมเอาไว้ ให้เราได้ดูแลรักษา พวกเรากลุ่มเมล็ดธรรมกลุ่มปฏิบัติธรรมเล็กๆที่รวมตัวกันขึ้นเพื่อปฏิบัติธรรมตามแนวทางปฏิปทาของหลวงปู่พวกเราขอปฏิญาณตนเป็นศิษย์ที่ดีของหลวงปู่โดยดำรงตนอยู่ในศีลในธรรมตามคำสอนของหลวงปู่ที่ท่านได้ฝากเอาไว้ พวกเราจะอุทิศตัวเพื่อเป็นประโยชน์กับส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อถวายเป็นกุศลอุทิศแด่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญผู้ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราให้สมกับเจตนารมณ์ของหลวงปู่ที่ท่านได้ทุ่มเทเวลาทั้งชีวิตของท่านสั่งสอนศิษยานุศิษย์ทั้งหลายให้เข้าถึงความดีงามมาโดยตลอด ทางกลุ่มเมล็ดธรรมได้มีแนวคิดที่จะรวบรวมเรื่องราวของหลวงปู่ผ่านคำบอกเล่าของศิษย์อาวุโสที่มีโอกาสได้ฟังธรรมหรือฝึกปฏิบัติกับท่าน ในสมัยที่ท่านยังคงดำรงธาตุขันธ์อยู่เพื่อเป็นประโยชน์ในการเจริญศรัทธาและเป็นบันทึกเรื่องราวจากรุ่นสู่รุ่นให้คงอยู่จนถึงรุ่นลูกหลานสืบต่อไป พวกเรากลุ่มเมล็ดธรรมหวังเอาไว้เป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวเหล่านี้จะไม่สูญหายไปตามกาลเวลาและจะเป็นประโยชน์ให้กับเราผู้ศรัทธาไม่มากก็น้อย ขอน้อมกราบหลวงปู่ด้วยความเคารพหมดหัวใจ กลุ่มเมล็ดธรรม